อ่ะ ขอหวีผมให้หน่อยก็ไม่ได้นะ ผมเนี่ยหวงจริงๆ
Mommy, you know, I was like running straight back to the house.
จ้าเอ๋
<laughs> Mommy, look at this mini tree.
สวัสดีค่ะ ทุกคน
Mommy, look at this mini.
วันนี้วันเสาร์แล้วเนาะก็คือว่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะลูกวันจันทร์เนี้ยวันจันทร์ที่จะถึงเนี่ยค่ะเป็นวันหยุด
Mommy.
หยุดสามวันติดกันแต่ดีเหมือนเดิมเลยค่ะออกเดินทางตั้งแต่วันศุกร์นี่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยทุกคน อ๋อ จ้า โอ้โหมีที่เล่นสปอร์ตด้วยค่ะไม่ไม่มีอะไรเลยทุกคนที่พักตรงเนี้ยดูสิ
Whoa.
ปีเตป่าเห็นเปล่า เห็นไหมเนี่ย ที่พักแล้วที่พักบ้านสามหลังนะว่างว่างหมดเลยเขามีบ้านพักแค่สามหลังเนาะ
Mommy, look at the bee.
หนึ่งสองสามเนี่ยเราอยู่หลังกลางหลังข้างๆนี่ว่างนะทุกคนจะบอกให้นะ
Mommy.
คือเราอยู่คน
Mommy, look at the bees getting honey.
เดียว จ้า โอ้โห
Oh,
ถ้าใครชอบดูหนังแบบว่าหนังน่ากลัวน่ากลัวเนาะที่มาเช่าบ้านอยู่กลางป่านี่คือแบบที่นี่เลยใช่เลยบรรยากาศแบบไม่มีใครเลยเนี่ย
Mommy.
ทำไมต้องมาพักตรงนี้ด้วยเนี่ย น่ากลัวมากทุกคน เออแล้วก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเพราะว่าเขาพาไปไหนก็ไปค่ะ อืม ถึงเราจะเหนื่อยมากทำงานทำงานเสร็จบ่ายสองครึ่งอะทุกคน แล้วก็ต้องรีบไปรับยาดาคือเสื้อผ้าไม่ได้เก็บเลยอะแบบเก็บเก็บเก็บรีบเก็บรีบโยนครีมก็ไม่ได้เอามาดูทุกคนเฮ้ย ที่ลิปก็ไม่ได้เอามาแทบจะไม่ได้เอาอะไรมาเลยคือรีบจัดอะไม่ได้เตรียมตัว เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละ นะถ้ามีถ้าใครที่มีผัวแก่ๆแบบอารมณ์แบบ เอออยากจะไปไหนก็ไปให้นึกเหมือนกันเลยค่ะทุกคน แล้วเขาก็จะไม่บอกเราด้วยว่าเขาจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ย เรามีหน้าที่ไปเราก็ต้องไป ถึงแม้ว่าเราจะเหนื่อยเราจะไม่อยากไปแต่เราก็ต้องไปแต่ว่าคิดซะว่าพาลูกมาเที่ยวนะคะเนี่ยเห็นไหมเออ ได้เห็นลูกมาเที่ยวมาอะไรอย่างนี้เราก็โอเคไม่เป็นไร โอ้โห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 โอ้ โหเดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งไปเต้น
I'm in a tree.
cover ดีกว่าเนาะ เออ มาแต่บรรยากาศดีมากทุกคน อือหือปากแห้งไม่ได้
Looks like some, Mommy, looks like someone did a fire.
ซื้อ จ้าลูกอ๋อเป็นแคมป์ค่ะอันนี้น่าจะเป็นไก่หรือเปล่าเนี่ยเล้าไก่หรือเปล่าแต่ไม่มีไก่
Um,
ป่า
not sure what to be in here.
อย่าไปใกล้มากลูกอย่าไปใกล้มาก
I can't even see any fishes.
จ้าน้ำมันดำขนาดนั้นยังจะไปหวังอยากเห็นฟิตอีกเหรอ
Oh, I see some.
เออเนี่ยมันเข้าไปแล้วเดี๋ยวมัน เป็นโคลนเป็นอะไรลูก
I'm gonna fry this stick in the water.
แต่ว่าน่าจะอยู่ห่างถนนไม่ไกลเนาะเพราะว่าได้ยินเสียงรถวิ่งอยู่ทุกคนแต่ว่าโอ้โห
Yeah!
มันก็สวยดีนะทุกคนแต่ว่ามันก็น่ากลัวอีกอีกแบบนึงเนาะ เนี่ย อืม เออ คงไม่ไกลหรอกเนี่ยได้ยินเสียงถนนตรงนี้
Hey! What the? No.
เดี๋ยวไปเอารองเท้าออกนะจ๊ะลูกจ๋าไอ้ถุงเท้าอะค่ะ ถ้าใส่แบบนี้มันลื่นค่ะ เดี๋ยวทุกคนบอกได้มาเที่ยวอีกแล้วดีจังเลยเที่ยว
Mommy, don't, can we stay here for a little bit longer?
คน แก่ ค่ะเดี๋ยวแม่ก็เดินวนๆอยู่ที่แถวนี้แล้วค่ะ
Woo! Woo!
เดี๋ยวว่ามีคนมาจับลิงแน่เลยเนี่ย <laughs> ผมเนี่ยให้แม่หวีได้ไหมเนี่ย
No.
นะเดี๋ยวเดี๋ยวไปหวีผมแป๊บนึงเล่นก่อนเล่นก่อน โอ้โหไม่หวีได้ไงอะลูกหัวขนาดนั้นอะ
Because it might let you do iPad. And Mommy, was that a big fry?
เดินลองเดินผ่านตรงนี้เป็นซุ้มเลยเขาปลูกเป็นซุ้มอยู่สวย
Are we going back home or not?
<laughs> สวย สวย ดีเนาะ สวยดีเนาะยังค่ะยายต้องอยู่อีนี่อีกสองคืนสามคืนเลยค่ะลูก
Mommy?
เพราะว่าแม่มีทำงานวันจันทร์แม่รับลูกค้าไว้ แล้ว
Mommy, are we going back home?
Not yet เดี๋ยวไปดูไปบีชดีกว่า
Whoa, Mommy, what's this?
โอเคทุกคนวันนี้เรามาถึงแล้วเนาะแต่ว่าเดี๋ยวจะพาย้อนกลับไปดูเส้นทางการเดินทางเมื่อวานนะคะว่ามันสวยมากเลยระหว่างทางนั่งมานี่ก็แบบเออสวยเนาะสวยดีเนาะอืมสวยมองให้มันสวยมันก็จะสวยอย่าไปคิดอะไรมากมายไปไปค่ะไปดูกันนะไปเลย
Don't go back home.
เดี๋ยวพาไปดู
Now, you want my my be sixty dollars. Mummy. I am. Mummy, try not to drop that. Try not to drop that in the ocean. I'm really
Would you guys like a drink? I'll just...
the sea. I think it's a stingray. The virus is in the water.
ว้าว
I'm not eating anything more than one.
Hmm? Got tomatoes there?
Yay, tomatoes!
ไปไปทุกคน ไปต่อกันเลยค่ะ นี่ทาง ดูทางลงที่พักเลยมันเหมือนทางลงที่พักไหม ป่ามากเลยเนาะ เนี่ยเข้า <laughs> มองเข้าไปมองไม่เห็นเลยทุกคน โอ้ย อย่าดา รถแถวนี้วิ่งเร็วอย่ามาเต้นแรงเต้นกาอยู่ตรงถนนลูก
It's not a cartoon.
เออ รีบออกไกลๆถนน ไป ไปค่ะ ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวไปเดินดูกันเนาะ ดูพาไปดูวิวสวยๆกันวัน นี้
We have a hole.
นี่ มีอะไร โอ้โห เนี่ยป่าออสเตรเลีย
I'm crossing the road.
พามาเที่ยวป่านะ ไม่ใช่ในเมืองนะวันนี้
I'm just gonna stay on this. There's a wombat. Eh, eh, eh. Listen to my song, Mummy.
จ้าจ้าจ้า
There's a wombat.
โอ้ ย
Ha ha ha. There's a wombat. Ha ha ha.
นักร้องบอกให้
There's a wombat. Ha ha ha. There's a wombat on a surfboard.
ค่ะค่ะโอ้ย นักร้องปวดหู ปวดหูแล้วเนี่ยนักร้อง เงียบได้ไหมนักร้อง
<laughs> Nice.
ดูเดินมา ไม่มีรถค่ะ
The earth go marching one by one, hurrah, hurrah.
ไม่มีรถผ่านเลย
One, hurrah,
เฮ้ยปวดหัว
hurrah.
ไม่ ทุกคนตอนนี้เราเดินมาถึงทางแยกแล้วนะ ทางซ้ายก็เป็นบีช ทางขวาก็เป็นบีช เราจะไปซ้ายหรือเป็นขวา ไปทางขวาดิ
Um, Daddy,
เป็นไปไปอ่านชื่อก่อน สิ
should we go straight to the beach? Why do we go to the far way?
หาดตรงนี้เป็นหาดที่ไม่ต้องใส่เสื้อผ้า แล้วตัวเองใส่เสื้อผ้าเราจะไปยืนดูเขาได้ไหมล่ะเนาะ
ห้าร้อยเมตร
เออ ต้องไปหาดนี้แหละทุกคน เกรงใจเขาเนาะ ถ้าเขาถอดเราก็ต้องถอดไงนึกออกไหม จะไปใส่เสื้อผ้าแล้วไปยืนมองเอ่อนมมองตูดคนมันก็เนาะ เราก็ต้องถอดด้วยถ้าเราไปหาดนั้นนะ ไปทางนี้ดีกว่า ไป โอ้ ทางนี้สวยดีนะ โอ้โห โอ้โห นู่นนู่นนู่น เห็นไหมนะ โอ้ กว่าจะถึง น่าจะอีกนานเลยแหละทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันเลยเนาะ ที่หาดเลยเนาะ เดี๋ยวพาเดินดูทางสวยๆไปก่อนนะ กว่าจะถึงโว้ย <laughs> ปวดขารอแล้วเนี่ย เย่เย่เย่
Can I go collect some?
ไม่ไกลอย่างที่คิดนะ
Can I collect some sea creatures?
ไปถึงแล้วทุกคนไม่ไกลอย่างที่คิดค่ะ
Mommy, Mommy, can I collect?
ไม่ไม่ยังไม่ทันเหนื่อยเลยเดินลงเนินมา ก็ถึงละ
Mommy, can I collect some sea she creatures?
จ้า
We don't know yet what the beach is.
I
ดูรถคันนี้มองไม่เห็นป้ายเลยทุกคนคงจะขับ ผ่าฝุ่นมาน่าดู
If we had the sandy beach, we would see me.
ทางนี้จริงๆเหรอเนี่ย
Oh yeah.
ระวังเดินตามดีๆดีๆนะลูกนะ มีงูมีอะไรหรือเปล่า โอ้โหทาง อ้าว โอ้โห แทงขาหมด โอ้โห อยากได้ใบนี้จัง ใบบัวบกปะเนี่ย ใช่ไหมทุกคน โอ้ น่าจะใช่เนาะ หรือเปล่า ทำไมมันแข็งๆเนาะ สวยดีอะ ใบบัวบกหรือเปล่าเนี่ย หรือใบอะไร สวยดีจังเลย เออ น่าจะใช่เนาะ น่าจะใช่นะทุกคน เหมือนใบบัวบกเลย เห็นปะ โอ้ เยอะเลย สวยดีอะ ไม่มีคนเลยจ้ะ มีแค่สองพ่อลูกเนี่ยแหละคนน่ะ <laughs> อย่าไปใกล้น้ำนะลูก เพราะว่าคลื่นมันแรงมากเลย
The sea creature what I found, Mommy.
จ้า ไปเดินดูตรงนู้นก็ได้ปะ
I think it's time to dive in.
สวยไหมจ้า มาเที่ยวด้วยกันเร็วๆ ช่วงนี้อากาศกำลังดีเลย ขออภัยในความหน้าสดด้วยนะทุกคนนะ <laughs> โอ้ สวยดีอะ เอ๊ะ รอยเท้าคนเขาไปไหนกันนะ อ๋อ เขา
Okay, up in the water.
เดิน กลับ
Wow, currency, currency.
พระเอกมิวสิกที่ไหนเนาะยืนอยู่ตรงนั้นพระเอกมิวสิก
How about Daddy leaves and you two stay?
ไปค่ะ เดี๋ยวมาใหม่ค่ะลูก
Oh,
ไปตรงนี้มันคลื่นมันแรงมากเลยไปเดี๋ยว พา
I wanna just play with you.
อ๋อค่ะเอาเพเพเพอ่ะอ่ะไปทุกคนเดี๋ยวไปหาที่อื่นก่อนค่ะเพราะว่าที่ตรงนี้ เล่นน้ำไม่ได้คลื่นมันแรงเนาะเดี๋ยวพาเขาไปหาที่อื่นเล่นก่อนแล้วไม่มีคนสักคนเลยเนี่ยเดี๋ยวพาไปหาที่ตรงที่เขามีเพื่อนเล่นด้วยดูวิวสวยๆโอ้เราจะขึ้นยังไงเนี่ยทุกคนดูสิเนี่ยไปแล้วไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยทุกคน
I
คุณยายเป็นคุณยายจริงๆนะทุกคนบายสะพายกระเป๋ากับเสื่อกับเต็นท์เล็กสำหรับหนึ่งคนน่ะเขาไม่เขามาเที่ยวคนเดียวอืมฝรั่งเป็นแบบนี้นะทุกคนเนี่ยดูเนี่ย
Let's go to that.
แกจอดรถไว้คนเดียวใช่ไหมแล้วแกก็เดินไปตรงทางที่เรากลับเมื่อกี้เนี่ยทางที่เราเข้าไปอ่ะก็ไปกางเต็นท์นอนทะเลคนเดียวเนี่ยแบบนี้ฝรั่งเป็นแบบนี้เนาะขนาดแก่แล้วนะแก่มากแล้วเป็นยายอ่ะคิดดูลืมถ่ายมันถ่ายไม่ทันอืมเวลา
I love that one. Whoa, I love that big one. Two of big ones. Oh, top one, don't worry. <gasps> Whoa. These.